अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूह है, मैं थाईलैंड से हूँ।อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และนี่เลยนะคะที่ปากีสถานมีข้าวเหนียวขายแล้วนะคะ1กิโล900 รูปีไม่รวมค่าส่งนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสามารถสั่งเข้ามากันได้เลยนะคะ สั่งวันนี้มีของแถมด้วยนะคะ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ขวัญทดลองใช้เองนะคะ นั่นก็คือคอลลาเจนคอลลาเจนบวกวิซีนะคะ1กล่องราคา 1,600 รูปีนะคะ1กล่องมีอยู่ 10 ซองนะคะ ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของผิวผมเล็บกระดูกและข้อต่อนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าใช้ดีมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ปากีสถานสนใจก็สามารถ สั่งกันเข้ามาได้นะคะ ลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์มาก็ได้นะคะ และผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือแครนบิวซีแครนเบอรี่นะคะ ซึ่ง 1 กล่องมีอยู่ 10 ซอง ราคา 350 รูปีแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งแครนบิวซีตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของ antioxidant นะคะเหมาะมากสำหรับสาวๆที่อายุ 30 ขึ้นนะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของระบบกระเพาะปัสสาวะนะคะ ซึ่งใครที่ชอบฉี่กระปิดกระปอยนะคะ เอาไปทดลองใช้ดูนะคะขวัญก็ทดลองใช้กับตัวเองนะคะ บอกเลยว่าได้ผลนะคะ และนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าได้ผลจริงหรือเปล่าต้องเอาไปใช้ดูนะคะ ราคาก็แสนจะเบาๆนะคะ ไม่ได้แพงอะไรเลยนะคะถ้าใครสนใจนะคะเพื่อนๆที่อยู่ปากีสถานก็สามารถทักแชทกันเข้ามาได้หรือคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเรามาฟังกันเลยนะคะ ซึ่งเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะมันก็เป็นปัญหาทั่วไปที่แบบทุกคนต้องเจอนะคะ นั่นก็คือปัญหาเรื่องของไปรษณีย์ที่ปากีสถานนะคะ ซึ่ง ไม่รู้ว่าจะสงสารไปรษณีย์ดี หรือว่าสงสารคนส่งดี หรือว่าจะสงสารคนรับดีนะคะ ซึ่งต่างคนต่างก็คือมีปัญหาคนละแบบเอาง่ายๆนะคะ อย่างเช่นตัวขวัญเองอย่างเงี้ย คือขวัญคือขายของอย่างเงี้ย ขายข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็แบบเจอปัญหาว่าโน่นนี่นั่นหลายอย่างอะไรเงี้ย เหมือนสามีขวัญอย่างเงี้ย ขายหนังสือออนไลน์อะไรเงี้ย มันก็จะเจอปัญหานี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งขวัญจะบอกว่าขวัญจะเริ่มจาก ไปรษณีย์ก่อนนะคะ ว่าปัญหาที่ไปรษณีย์เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งขวัญจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่ใช่ทุกไปรษณีย์จะมีปัญหา แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งจะมีปัญหานะคะ ซึ่งที่ขวัญมาเล่านี่คือมันคือส่วนรวมนะคะ ซึ่งแบบมันต้องมีแหละปัญหาที่เราจะต้องเจอนะคะ ซึ่งเพราะว่าไปรษณีย์ที่นี่นะคะ มันก็จะมีไปรษณีย์ของปากีนะคะ เป็นไปรษณีย์ของรัฐบาลเนาะ แล้วก็จะมีไปรษณีย์ของเอกชนอะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าถ้าเป็นเราส่งไปรษณีย์ของรัฐบาลอย่างเงี้ย คือรู้เลยแหละว่ามันต้องมีปัญหาเพราะอะไรรู้ไหม เพราะไปรษณีย์ของรัฐบาลเนี่ยมันช้า ช้ากว่าไปรษณีย์ของเอกชนนะคะ ถึงแม้ว่าข้อดีของเขาถึงแม้ว่า มันจะส่งถึงที่ก็ตาม แต่ข้อเสียคือช้ามากนะคะซึ่งก็เลยกลายเป็นว่าไปรษณีย์ของรัฐบาลน่ะไม่ค่อยมีคนใช้บริการแต่ก็มีนะ ราคาก็ถูกด้วยอ่ะข้อดีราคาถูกนะคะแล้วก็ส่งถึงที่แต่ข้อเสียก็คือช้านะคะอันนี้คือปนของรัฐบาลนะคะขวัญจะย่อคำว่าปนแล้วก็น้องขี้เกียจพูดยาวนะคะอ่ะแล้วมาเปรียบเทียบของปนเอกชนนะคะปนของเอกชนเนี่ยส่งเร็วนะคะ2-3 วันถึง2-3 วันถึง อันนี้คือข้อดีนะคะ ส่งเร็ว2-3 วันถึง ข้อเสียก็คือราคาจะสูงหน่อยนึงไม่หน่อยแหละก็เยอะนะคะ ราคาสูงนะคะ และข้อเสียอย่างที่2ก็คือ ส่งแพงแล้ว บางพื้นที่ปนเอกชนก็ไม่ไปส่งนะคะ ซึ่งไม่มีบริการรับส่งนะคะ ในพื้นที่นั้นๆนะคะอันนี้คือข้อเสียของเอกชนเนาะ ซึ่งปนของรัฐบาลกับปนของเอกชนมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ คุณลูกค้าหรือว่าคุณ คนส่งอย่างเงี้ยแล้วแต่สะดวกเลยว่าจะส่งทางไหนหรือว่าจะรับทางไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคือปนที่ปากีสถานก็มีเยอะมากนะคะ คือมีเยอะมากซึ่งมันก็แบบนะแล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ และถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาอย่างเงี้ยบางทีเราก็จะโทษปนไม่ได้อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเขาก็มีเลข tracking number มีอะไรให้เราตรวจเช็คเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าบางทีอย่างว่าอะไรบางทีของชำรุดของเสียหายนู่นนี่นั่นของหายของไม่ถึงมือคนรับอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเราก็จะโทษปนอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางทีปลายทางอย่างเงี้ย มันก็คือแบบเรียกว่าอะไรอะปลายทางคือ ที่อยู่ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีปัญหาตามมาก็ได้นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือนั่นแหละเหมือนที่ขวัญบอกไม่รู้ว่าจะสงสารปนดีหรือว่าจะสงสารคนรับดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ใจเขาใจเราเนาะ ทุกอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะมาพูดถึงคนส่งบ้างนะคะ ซึ่งหลังจากที่ พูดถึงเรื่องไปรษณีย์แล้วนะคะ มาดูคนส่งอ่ะพอคนส่งมีคนสั่งของมานะคะอ่ะรับออเดอร์รับที่อยู่รับโอนอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ พอมาดูที่อยู่อ้าวนะคะ พอมาดูที่อยู่นู้นนะคะ ที่อยู่เนี่ยคือแบบว่าอยู่ไกลมาก คืออยู่หลังเขามากทุกคนจะว่าเขาบ้านนอกก็สงสารเนาะจริงๆแล้วคือคนที่นี่นะขวัญจะบอกว่า นั่นแหละเขาอะพอเวลาเขาสร้างบ้านเขาก็จะไปสร้างอยู่นู้นนะทุกคนเขาก็จะมีพื้นที่เหมือนคนต่างจังหวัดแล้วมีพื้นที่อยู่ในแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบพื้นที่ต่างจังหวัดอะเป็นอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอะไรอย่างนี้ทุกคนคือไปว่าเขาไม่ได้ใช่ไหมล่ะพอคนส่งเนี่ยคนเราคนที่ส่งของเนี่ยรับออเดอร์มา แล้วมาดูที่อยู่นี่คือแบบต้องส่ายหัวทุกคนค่ะต้องส่ายหัวประมาณว่าแบบเฮ้ยที่อยู่มีแค่แบบชื่อคนรับ กับชื่อผู้กับเบอร์โทรศัพท์ แล้วรหัสไปรษณีย์อยู่ไหนแล้วแบบเลขที่บ้านอยู่ไหนคือแบบโอ้ นั่นแหละพอสงสารตัวเองเสร็จปุ๊บนึกไปถึงไปรษณีย์ทุกคนค่ะนึกไปถึงปนถ้าเกิดว่าเขาเจอแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าส่งปนเหมือนที่ขวัญเล่าให้ฟังอ่ะมันก็มีข้อดีข้อเสียของปนเนาะถ้าเกิดว่าส่งปนเอกชนให้ตายเถอะเขาไม่ได้ไปส่งถึงที่พอเขาไปถึงไปรษณีย์ในพื้นที่นั้นๆน่ะเขาก็จะโทรหาลูกค้าโทรหาผู้รับอ่ะให้ผู้รับอ่ะมารับที่ center มารับที่ไปรษณีย์นะคะมันจะเป็นแบบนั้นก็เลยแบบโอ้โหถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะคือแบบคนรับอ่ะจะต้องรู้เลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าของมันไปถึงเนี่ยจะต้องมารับภายใน7วันไม่งั้นของมันจะตีกลับนะคะซึ่งผู้รับเนี่ยขวัญก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงไม่รู้ว่าคุยกันยังไงคือเขามาอยากมารับหรือว่าเขาไม่อยากมารับขวัญก็ไม่รู้มันก็เลยเกิดปัญหาว่าเอาโยงมาถึงผู้ส่งโยงไปถึงไปรษณีย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าส่งไปรษณีย์ของรัฐบาลเขาไปส่งแน่นอนแต่ส่งถึงช้ามาก อย่างน้อยๆอ่ะ 4-5 วันแหละหรือไม่ก็เป็นอาทิตย์แต่ของถึงมือแน่นอนแต่คือช้าอันนั้นก็คือปนของรัฐบาลนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอคนส่งเห็นชื่อที่อยู่นี่คือแบบเฮ้ยส่ายหัวนิดๆนะคะแต่ถ้าเป็นแบบอยู่อพาร์ตเมนต์หรือว่าอยู่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอพาร์ตเมนต์ของทหารตำรวจหรือว่าอพาร์ตเมนต์ที่เช่าอยู่อย่างเงี้ยมันจะหาง่ายกว่าเป็นบ้านคนทุกคนค่ะบ้านคนที่นี่ขวัญจะบอกว่าทุกคนเห็นไหมสังเกตดูนะในตลาดหรือว่าที่ไหนก็ตามแต่ของคนปากีบ้านเขาอ่ะมันจะเป็นแค่ถนนเดินแล้วสองข้างทางก็จะเป็นบ้านแล้วก็จะเป็นประตูประตูประตูเต็มไปหมดเลยบางบ้านไม่ได้บอกนะว่าเป็นเลขที่อยู่อะไรนู่นนี่นั่นไม่ได้บอกนะก็คือเป็นประตูเข้าบ้านเฉยๆอ่ะทุกคนคือบางทีบางที่เนี่ยประตูเดียวนะคะมีอยู่5บ้านเปิดเข้าไปอ่ะเลี้ยวซ้ายก็อีกบ้านนึงเลี้ยวขวาก็อีกบ้านนึงอย่างเงี้ยตรงไปก็อีกบ้านนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือแบบ คนส่งเนี่ยคือแบบเห็นที่อยู่แล้วคือส่ายหัวนะคะอันนี้ปัญหาที่เราเจอเนาะนะ แล้วมาดูคนรับบ้าง คนรับนี่พีคสุดนะฮะคนรับนี่พีคสุดจะว่าไปก็ว่าเขาไม่ได้นะคะจะสงสารก็แบบนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนคะที่ขวัญเอามาเปรียบเทียบเนี่ยทั้งไปรษณีย์คนส่งคนรับเนี่ยทำไมขวัญถึงเอามาพูดนะคะเนี่ยพูดถึงคนรับนะคะเหมือนที่ขวัญบอกเมื่อกี้นะคะคนส่งพอเจอ ที่อยู่คือแบบต้องส่ายหัวนะคะจะว่าเขาบ้านนอกก็ไม่ได้คือทุกคนขาขวัญรู้ว่าเขามีที่ดินเขามีพื้นที่ที่จะต้องแบบสร้างบ้านสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาก็ต้องแบบไปหาที่อยู่ของเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยคือ เราก็ไปว่าเขาไม่ได้นะคะ แต่มันอยู่ที่ว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าคือพอเขาให้ที่อยู่เรามาเนี่ย คนรับนะคะให้ที่อยู่มาซึ่งมันมีแค่ชื่อกับเบอร์โทรศัพท์ดีนะยังมีเบอร์โทรศัพท์แต่ขวัญจะบอกว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรได้เยอะเลยนะ แต่ดีว่ามันติดต่อกันได้แค่นั้นแหละมันสำคัญที่ติดต่อกันได้ แต่ว่าที่มันสำคัญเลยก็คือรหัสไปรษณีย์ แล้วก็ที่อยู่บ้านซึ่งขวัญไม่รู้ว่าก่อนที่เขาจะสร้างบ้านเนี่ย เขาอะไปแจ้ง ลงทะเบียนว่าจะสร้างบ้านแล้วไปขอเลขที่อยู่บ้านหรือเปล่า นั่นแหละมันคือปัญหานะคะเพราะว่าที่ที่ขวัญอยู่แถวเนี้ยก็คือหรือว่าที่ที่เขาอยู่ในเมืองอ่ะเขาจะมีเลขที่บ้านหมด มีรหัสไปรษณีย์หมดซึ่งมันง่ายต่อการหาของปน.ถ้าเกิดว่าปน.ไปส่งแล้วเนี่ยหาที่อยู่บ้านไม่เจอ ก็คือจบนะคะของก็คือตีกลับถ้าเกิดว่าโทรไปแล้วไม่รับไม่มาเอาของเนี่ยก็คือจบของตีกลับมาให้มาหาผู้ส่งนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือปัญหาหนึ่งก็คือแบบนี้แหละทุกคนค่ะ คือที่อยู่ของคนที่เนี่ยไม่มีเลขที่บ้านไม่มีตู้ปน.มันคือแบบทำให้แบบคนส่งก็แบบโอ้ยสงสารคนรับก็น่าสงสารทุกคนค่ะมันก็เลยกลายเป็นปัญหาหนึ่งนะคะว่าทำไมนะคะปน.ของเอกชนถึงไม่ไปส่งถึงให้ ผู้รับปลายทางเนี่ยมารับของเองที่ปน.นะคะนั่นแหละคือปัญหาหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าเป็นของรัฐบาลไปส่งแน่นอนจะต้องใช้เวลาหาหน่อยทุกคนค่ะซึ่งเขาก็จะเอาไว้ท้ายๆเลยที่เขาเอาไว้ท้ายๆเพราะอะไรรู้ไหมคนที่ไม่มีเลขที่บ้านเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะเอามารวมกันทีเดียวแล้วเขาคงจะไปหาว่าวันเนี้ยมันจะส่งได้สักกี่บ้านอีกที่ไม่มีเลขที่บ้านอ่ะผ่านว่ามันน่าจะเป็นระบบแบบนั้นแน่นอนเลยนะคะ ซึ่งมันก็น่าสงสารน่าเห็นใจทั้งไปรษณีย์เห็นใจทั้งผู้ส่งเห็นใจทั้งผู้รับซึ่งขวัญก็น่าเข้าใจนะว่าที่นี่จะบอกว่าเขาไม่พัฒนามันก็ไม่ใช่นะคะมันก็แล้วแต่บางพื้นที่ แล้วแต่พื้นที่ไปแล้วแต่ ผู้นำเขาคืออะไรยังไงขวัญก็ไม่เข้าใจนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะขวัญก็อยากจะให้แบบมันแบบเจริญกว่านี้อะไรเงี้ยขวัญก็หวังว่าอนาคตเขาจะเจริญกว่านี้นะคะนั่นแหละทุกคนค่ะคือ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะซึ่งปัญหาของไปรษณีย์ของผู้รับผู้ส่งเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งบางทีผู้ส่งก็เช็คได้แต่เลข tracking number เลขรหัสพัสดุที่เขาให้มานะคะมันก็เช็คได้แค่นั้นบางทีโทรไปถามแล้วก็แค่โทรไปถามอะโทรไปแค่ complain ก็ได้แค่ complain นะคะบางทีเขาก็ไม่ได้ตามเรื่องให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ยที่นี่จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะเพราะว่าบางทีอ่ะคือเขาเรียกว่าอะไรค่าตอบแทนเงินเดือนหรือว่า คือเขาก็มาทำไปงั้นๆน่ะทุกคนค่ะบางคนนะแต่คือบางคนถ้าเขารักในงานบริการเนี่ยเขาก็จะทำให้เต็มที่เต็มความสามารถอะไรเงี้ยแต่บางทีมันก็แบบอย่างว่าแหละเนาะมันว่าใครไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันเนาะเห็นใจปน.ด้วยเห็นใจผู้รับผู้ส่งด้วยนะคะเข้าใจว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดได้ทุกเมื่อตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาใจเขาไปใส่ใจเราเนาะเราก็ต้องรู้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องรู้ว่าผู้รับเป็นยังไงนะคะผู้ส่งเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ complain ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันไม่ได้นะคะนี่แหละนะคะข้อดีข้อเสียแล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตามมาของไปรษณีย์ที่ปากีสถานนะคะขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังนะคะฟังคลิปวิดีโอขวัญจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะหรือว่าจะสอบถามมาส่วนตัวก็ได้นะคะขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้วแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ